ครับนั่นคือเกเกษรานะครับเกเกษรานะครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศของมินิคอนเสิร์ตของต้นข้าวสุปรียานะครับมีนักร้องสาวที่เป็นนักร้องรับเชิญ เป็นนักร้องรับเชิญ นะครับ หนึ่งงานเพลงครับเป็นเด็กสาวจากบ้านแพ้วสมุทรสาครของเรานี่เองนะครับ น้องสาวคนนี้มีชื่อว่าคิตตี้สีบ้านแพ้ว มีดีกรีเป็นแชมป์ To Be Number One สมุทรสาครครับนำเสนองานเพลงที่มีชื่อว่าสาวบ้านแพ้วครับกับคิตตี้สีบ้านแพ้วครับ
สวัสดีชาวบ้านแพ้วทุกคนด้วยนะคะ โอ้สาวบ้านแพ้วไม่แคล้วผิดหวัง พี่ลืมความหลังงานวัดหลักสี่ มะพร้าวน้ำหอมลูกนั้นให้ช่องให้พี่ชิมแล้วไงพี่ปีนี้เงียบหายไหวหลวงพ่อโตโทพี่ลืมน้องเคยร่วมปิดทองท่องคำรักไว้ หนุ่มกรุงใจ กลวงมาตัดบ่วงหัวใจ ทำน้องร้องไห้ทั้งอายผู้คนคลื่นพอ น้ำตาน้องหล่นบนน้ำมะพร้าวเจ็บปวดร้าวมองสองฝั่งคลอง บินไป บินผ่าเหมือนลางบอกว่าเราสองหมดทางเกี่ยวข้องใจน้องไม่เหลือ อะไร โทษสาวบ้านแพ้วกินแห้วแล้วเรา องุ่นมะพร้าวเขาจำไม่ได้ งานวัดหลักสี่จบเลยผ่านไป พี่ทิ้งน้องได้ฉันไม่เกรงใจหลวงพ่อโต ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณไปยังคุณกล้วยแขกแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยที่ให้น้องคิตตี้ได้มีโอก กาสขึ้นมาร้องโชว์บนนี้นะคะ น้ำตาน้องหล่นบนน้ำมะพร้าวเจ็บปวดร้าวลงสองฝั่งคลอง หิ่งห้อยเป็นทางเหมือนลางบอกว่าเราสองหมดทางเกี่ยวข้องใจน้องไม่เหลืออะไร โอ้สาวบ้านแพ้วกินแห้วแล้วเรา องุ่นมะพร้าวเขาจำไม่ได้ งานวัดหลักสี่ จบเลยผ่านไป พี่ทิ้งน้องได้ฉันไม่เกรงใจหลวงพ่อ ทองงานประจำปี จบเลยผ่านไป หนุ่มครูใจร้ายทำลายหัวใจ สาวชาวบ้านแพ้ว ขอบคุณค่ะ
ครับนั่นคือน้องคิตตี้สีบ้านแพ้วนะครับก็ยังไงแล้วให้การสนับสนุนกันนะครับเพราะว่าเธอก็เป็นนะครับลูกหลานของพี่น้องทุกท่านนะครับที่บ้านแพ้วสมุทรสาครของเรานะครับการงานเพลงสาวบ้านแพ้วนะครับขออนุญาตนะครับ